ปี 2565 จากการได้รับความไว้วางใจของพี่น้องชาวตำบลแคนเหนือ เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 เลือกให้นายพินโย ศรีทัพสกุลชาย เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแคนเหนือ พร้อมทีมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแคนเหนือทั้ง 9 หมู่บ้าน ซึ่งได้บริหารงานภายใต้นโยบายและยุทธศาสตร์ในการพัฒนาตำบลแคนเหนือ เพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนชาวตำบลแคนเหนือทุกคนตามนโยบายด้านต่างๆ
1. นโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐาน โดยเร่งการพัฒนาก่อสร้างปรับปรุงซ่อมแซมถนนลาดยาง คอนกรีต ถนนหินคลุก ให้เป็นเส้นทางคมนาคมที่ได้มาตรฐาน เร่งพัฒนาระบบป้องกันน้ำท่วม ด้วยการปรับปรุงก่อสร้างรางระบายน้ำท่อระบายน้ำ ให้สามารถรองรับปริมาณน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปรับปรุงภูมิทัศน์ในสำนักงาน ให้มีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย มีความสะดวกสบาย และมีความทันสมัยพร้อมบริการพี่น้องได้อย่างประทับใจ 2. นโยบายการพัฒนาสังคม โดยส่งเสริมให้ประชาชน ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เข้ามามีส่วนร่วมส่งเสริมสนับสนุน พลังกลุ่มสตรี สมาชิก อสม ชลบ อปพล ส่งเสริมการจัดกองทุนสวัสดิการชุมชน กองทุนธนาคารขยะและฌาปนกิจชุมชน 3. นโยบายการพัฒนาสาธารณสุข เร่งส่งเสริมการดำเนินกิจกรรมด้านการสร้างเสริมสุขภาพของประชาชน และบริการสาธารณะขั้นพื้นฐาน โดยมีกองทุนหลักประกันสุขภาพของอบต.แคนเหนือ เป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินกิจกรรม เพิ่มศักยภาพของแกนนำส่งเสริมสุขภาพตำบลแคนเหนือ รวมทั้งจัดให้มีระบบเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรคติดต่อได้อย่างทันท่วงที
4. นโยบายด้านเศรษฐกิจ จัดฝึกอบรมอาชีพตามความต้องการของประชาชน เพื่อให้สามารถนำไปประกอบอาชีพและมีรายได้เพิ่มขึ้น 5. นโยบายด้านศึกษา ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับศาสนาและพัฒนาศาสนสถาน ส่งเสริมสืบสานวัฒนธรรมประเพณี รวมทั้งการสนับสนุนกิจกรรมเนื่องในโอกาสสำคัญทางราชการและประเพณีท้องถิ่น 6. นโยบายด้านการกีฬาและนันทนาการ ประสานเครือข่ายชมรมกีฬาต่างๆ สนับสนุนจัดการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ ตามความต้องการของประชาชนในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลแคนเหนือ
7. นโยบายการรักษาความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยเร่งปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพระบบกล้องวงจรปิด CCTV เพื่อเฝ้าระวังความปลอดภัยในอาคารสำนักงานที่ให้บริการแก่พี่น้องประชาชน ตลอดจนอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น 8. นโยบายด้านการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเร่งการพัฒนาปรับปรุงระบบการจัดเก็บขยะ ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา โดยการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง และมีการจัดการขยะอันตรายอย่างถูกวิธี 9. นโยบายด้านการเมืองและด้านการบริหาร โดยประสานการทำงาน ความร่วมมือระหว่างฝ่ายการเมืองกับข้าราชการประจำ รวมทั้งบูรณาการประสานงานภายนอก บนแนวคิด ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ นำพาท้องถิ่นพัฒนา
องค์การบริหารส่วนตำบลแคนเหนือ ภายใต้การบริหารงานของนายภิญโญ ศรีทัพสกุลชาย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแคนเหนือ พร้อมทีมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแคนเหนือ ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ซื่อสัตย์สุจริต มีผลการดำเนินงานเป็นที่ประจักษ์ จนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น โดยได้รับรางวัลหน่วยงานที่ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ผลการประเมินอยู่ในระดับ 2A จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ขอขอบคุณภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุน ร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจในการพัฒนาตำบลแคนเหนือ และขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ยึดมั่นในความยุติธรรมตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชน ก้าวไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนในทุกๆด้าน เป็นพลังในการพัฒนาให้เจริญก้าวหน้าในทุกมิติ เพื่อนำพาตำบลแคนเหนือไปสู่การพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบต่อไป